เกลียดลูกไม่รู้สึกผูกพันกับลูกฮอร์โมนเลยที่ทำให้ผู้หญิงหลังคลอดลูกมีภาวะนี้เขาควรได้รับการดูแลใส่ใจประเทศจีนเนี่ยผู้หญิงที่เพิ่งคลอดลูกเนี่ยมีภาวะ Blue ซึมเศร้า หลังคลอดลูกสูงมากแล้วไม่มีใครดูแลเกลียดลูกไม่รู้สึกผูกพันกับลูกนี่คือการที่มีภาวะซึมเศร้าที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายคือฮอร์โมนลูกของเราแท้ๆอุ้มท้องมาเก้าเดือนแต่พอคลอดออกมาปุ๊บกลายเป็นแบบไม่ได้รู้สึกอยากผูกพันฮอร์โมนเลยที่ทำให้ผู้หญิงหลังคลอดลูกมีภาวะนี้ว่าที่คุณพ่อที่กำลังจะมีลูกนะคะดูแลคุณแม่ดีๆเขากำลังมีภาวะนี้อยู่หรือเปล่ากำลังพัฒนาภาวะนี้อยู่หรือเปล่าวันนี้ไม่มีแต่ตอนหลังคลอดลูกเนี่ยเขาจะมีหรือเปล่าคุณไม่รู้เพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงของร่างกายแล้วอยู่ข้างในพี่อยากจะสารภาพเลยเชื่อไหมพี่อ่ะเคยมีภาวะนี้แต่อยู่ในระดับที่รู้เท่าทันวันที่พี่คลอดลูกคนแรกพี่อิจฉาลูกคนซื้อของขวัญให้ลูกไม่ซื้อให้พี่พี่เป็นอยู่สองวันนะเราเป็นคนเจ็บนะเราเป็นคนทรมานเราเป็นคนที่ต้องแบบอยู่ในสภาพนี้แล้วมานึกได้แบบรู้เท่าทันตัวเองว่าคิดอะไรเนี่ยนี่คิดอะไรพี่ก็เลยหยุดความคิดนี้แล้วก็พอมีความรู้บ้างมีอีกหลายๆคนที่มีความรู้สึกนี้อาจจะมีมากกว่าพี่ด้วยซ้ำเป็นช่วงนึงที่เป็นวิกฤตของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะคะเขาควรได้รับการดูแลใส่ใจให้มากที่สุดเท่าที่ คนที่เป็นคู่ชีวิตเขาควรจะทำได้แล้วอะ ในภาษาอังกฤษเทอมนี้เขาเรียกว่า gut brain axis ประสาทสั่งการมาที่ลำไส้นี่คือ brain gut gut brain มันเชื่อมโยงกันเพราะฉะนั้นคุณดูแลลำไส้ให้ดีดูแล gut ให้ดีแล้วมันจะบรรเทาตรงนี้ได้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็กลไกที่มันอยู่ตรงนี้อีกเรื่องนึงก็คือเป็นช่วงระหว่างตั้งครรภ์คุณแม่ช่วงตั้งครรภ์ทุกคนจะรู้อยู่แล้วถ่ายยากท้องผูกโพรไบโอติกมันช่วยตรงๆแล้วก็เป็นกลไกธรรมชาติที่เราไม่ต้องไปพึ่งยาอะไรเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วค่ะเราลดอัตราการเกิดเรื่องนี้เถอะอย่าให้เป็นเหมือนเหมือนคนจีนเลย